บอกต่อร้านอาหารวิวดีติดทะเลใกล้กรุงเทพแบบไม่ต้องไปไกล ใครที่อยากหนีความวุ่นวายจากในเมืองพร้อมกับมาทานอาหารอร่อยๆบอกเลยว่าไม่ควรพลาด และร้านที่เรามาวันนี้ชื่อร้าน Sun Spirit ร้านนี้เนี่ยอยู่แค่บางปูสมุทรปราการนี่เองนะทุกคน
เป็น
ร้านอาหารที่บรรยากาศดีวิวจึ้งคือมองเห็นวิวทะเลแบบพาโนรามาและยังถ่ายรูปได้ทุกมุมรองว่าใครสายคอนเทนต์มีรูปสวยๆไว้กลับไปลงโซเชียลแน่นอน ที่ร้านก็จะมีที่นั่งแบบในห้องแอร์และมีโซน outdoor ไว้นั่งรับลมด้านนอกส่วนพวกเมนูอาหารของที่ร้านก็จะมีทั้งเมนูไทยและเมนูตะวันตกเริ่มที่เมนูเครื่องดื่มแก้ร้อนกันก่อนเลย ที่สั่งมาก็จะเป็นสมูทตี้ของเราเป็นม็อกเทลรสผลไม้และ citrus เนี้ยมีความหอมลิ้นจี่ดื่มแล้วสดชื่นมากๆ และเมนูแรกเป็นต้มยำกุ้งเขาเสิร์ฟมาแบบหม้อไฟร้อนๆรสชาติคือจัดจ้านเปรี้ยวเผ็ดแซ่บถึงเครื่องสุดๆต่อด้วยจานนี้ปลาหมึกผัดไข่เค็มซอสไข่เค็มเคลือบปลาหมึกมาน่ากินมากๆเอามากินกับข้าวสวยร้อนๆยิ่งเข้ากัน และเมนูนี้กับปีกไก่ทอดน้ำปลาเมนูนี้จะสั่งมาทานเล่นหรือกินคู่กับข้าวก็ดีปีกไก่ทอดร้อนๆ dip กับซอสที่เสิร์ฟมาด้วยคืออร่อยและนอกจากอาหารไทยแล้วเราก็ยังจัดมาเป็นเมนูสเต็กแซลมอนแซลมอนชิ้นใหญ่เสิร์ฟมากับซอส dill จานนี้เราชอบจะมีความครีมๆนัวๆปลาก็คือสดเนื้อนุ่มกินคู่กับ baby แครอทหน่อไม้ฝรั่งและมันอบในจานอร่อยมาก ส่วนเมนูนี้เป็นพาสต้าคาโบนาร่าตัวซอสเข้มข้นมีความ creamy ฉ่ำมากกินเพลินสุดๆ วันหยุดนี้ใครยังไม่รู้จะไปไหน อย่าลืมแวะมาสัมผัสบรรยากาศริมทะเลที่อยู่ไกลแค่เอื้อมได้ที่ Sun Spirit แนะนำว่าถ้ามาช่วงใกล้ตะวันตกดินแสงจะสวยสีส้มดีงามสุดๆ ก็ถ้ามาวันธรรมดาหรือช่วงเที่ยงได้จะดีมากเพราะว่าวันหยุดคนค่อนข้างเยอะร้านจะอยู่ซอยเทศบาลบางปู 88 จังหวัดสมุทรปราการจะเปิดตั้งแต่เที่ยงไปจนถึง2ทุ่มเลยนะคะ